ที่มันมีปลายน้ำที่ชัดเจน โลละสองร้อยสิบปีอย่างเงี้ย นะครับ แล้วของเราไม่คัดใบด้วยผอบอกไปแล้ว ไม่คัดใบด้วยแต่คัดคุณภาพนะ มีเชื้อรา มีหนอนกินอะไรต่างๆคัดออกไว้นะ แต่ว่าใบไม่คัดนะครับ ใบเล็กใบใหญ่มีรูบ้าง ก็รับซื้อโลละสองร้อย ไม่ตรวจสารไมก้าจานี ไม่ตรวจนะครับ พี่น้องนะครับ วันนี้โลกโซเชียลเนี่ยเราโกหกกันไม่ได้แล้ว
เจ้าของรถเบนซ์คือไปจอดจอด
เข้าไปในไร่เพชรตะวัน ลองไปดูไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะครับ สิ่งที่ผมพูดมีจริงไหม ที่มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม
เดี๋ยว สิบปีนี่พวกออฟฟิศนี้เบนซ์
อย่าฟังแรง motivate รู้จักแรง motivate ไหม โม้ยังไงก็ได้ให้พวกเรามั่นใจอ่ะไม่ใช่
ชื่อ